ศรีธนญชัยเจ้าปัญญาตอนมาก่อนไก่โห่
งวดนี้ขอเลขเด็ดๆนะเจ้าคะ
ผลการออกสลาก เลขที่ออกหลักที่1 0เลขที่ออกหลักที่2 0เลขท้าย2ตัว0 0
0 0เหรอ ยาฮูถูกหวยเว้ยถูกหวยยายม่วงถูกหวย <laughs> เฉยงั้นข้าก็ต้องแก้บนน่ะสิ แบบนี้ก็ต้องหาแนวร่วมซะแล้ว ใครดีนะ พวกเด็กๆนั่นไง
เอ๊ะ กลิ่นอะไรโชยมาฮะ
เอามายั่ว
มีใครได้กลิ่นไหม
หอมจังเลยอ่ะอ้าวนี่เด็กๆยายเอาของอร่อยมาฝาก
น่ากินจังเลยยายอยากกินจังอ่ะ
ฟรีเลยยายโอ้รีบกินซะเดี๋ยวจะหมดอร่อยงั้นพวกเราลุยแล้วนะยาย เสร็จแน่
อ๋อ ไปรวยอะไรมาเหรอยายฮะ
บอกตรงๆนะข้าถูกหวยมาเว้ย นี่ข้าว่าจะวานพวกเจ้าซะหน่อยพรุ่งนี้เช้ามาช่วยกันรำแก้บนหน่อยนะ ไม่ต้องหาก็ไอพิซซ่าที่กินน่ะใช้เงินถูกหวยซื้อมาก็ต้องช่วยกันรับผิดชอบสิจริงไหมฮะ
ไม่น่า
เห็นแก่กินเลยพวกเรา
จริงด้วยอ่ะ
พรุ่งนี้เจอกันที่หน้าวัดมาก่อนไก่โห่นะเว้ยข้าจะไปเตรียมเครื่องเซ่นก่อน
แบบนี้ไม่ไหวต้องใช้หัวสักหน่อย ว่า นึกออกแล้ว
เขาบอกว่าอย่างนี้จะรำแก้บนใช่ไหม
ใช่อยากดู
ข้าก็อยากดูนะ
มาอย่างนั้นนั่นแหละ
เกิดมาไม่เคยเห็น
นั่นน่ะสิ
ใช่
จะไหวหรือ
อุ้ยตายมาแล้วไง
สายป่านนี้แล้วทำไมยังไม่มาโอ้ยคนชักเยอะรอไม่ได้แล้ววุ้ยรำก่อนดีกว่า
ไงจะรับเปล่าฮะ
เขาเปลี่ยนเรื่องยังไง อ้าว
อุ้ยยายม่วงแหม เกิดมาไม่เคยเห็นยายม่วงรำนะเนี่ย
โอ้ ฮิวแหมรำสวยจังเลยนะยาย
หน่อยยังจะมาพูดทำไมเพิ่งมาข้านัดให้มาก่อนไก่โฮ
อ้าวก็มาก่อนไก่โห่แล้วนี่ไงครับ <laughs> อ่ะไก่
โอ้ย ปัดโธ่ไอ้สีก่อนไก่โฮของข้ามันภาษาชาวบ้านแปลว่าตอนเช้ามืดโว้ยไม่ใช่ไก่โฮเหี้ยวแบบนี้ไอ้เจ้าเล่ห์
<laughs> เอาหน้าใหญ่ม่วงแกก็รำสวยไม่หยอกนี่คงถูกใจท่านเจ้าที่หรอกนี่งวดหน้าอาจจะได้เลขเด็ดกว่านี้ก็ได้นะ <laughs>
โอ้ จริงแหละจ้าตาทองอ้าวนี่เห็นแก่เจ้าที่ข้าจะรำแถมอีกรอบนะจ๊ะ
โอ้ย ไม่น่าพลั้งปากเลยนะตาทองเอ๋ย
จะเอิง
โอ้ย